วันนี้พี่มี ห้า ทริคดีๆ มาฝากสำหรับน้องๆ จบใหม่ที่กำลังมองหางานอยู่นะคะ ทริคที่ หนึ่ง ค่ะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราสนใจอยากทำงานในสายไหนหรือว่าตำแหน่งไหน ซึ่งสำหรับสาย Technology อะค่ะ จะมีค่อนข้างหลากหลายตำแหน่งมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสาย Web Developer Mobile Developer บี เอ เอส เอ Product Owner หรือ Project Manager และก็อื่นๆอีกมากเลยค่ะ ซึ่งถ้าเรารู้ว่าสนใจที่จะทำงานในตำแหน่งไหนแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถปรับ resume ให้เข้ากับตำแหน่งงานที่เราสนใจได้ค่ะ ซึ่งจะนำมาสู่ทริคที่ สอง นั่นเองก็คือเราสามารถปรับ resume ให้ตรงกับตำแหน่งงานที่เราสนใจได้ โดยคัดโปรเจกต์ที่เราใช้ skill นั้นๆค่ะ อย่างเช่น เราอยากสมัครงาน Software Engineer ตำแหน่ง Front End ใช้ React เจ เอส ให้น้องๆคัดโปรเจกต์ที่เราได้ใช้ skill ทางด้าน React เจ เอส เนี่ยมาใส่ใน resume ได้เลย แล้วก็อาจจะสรุปเป็น Key Skill สั้นๆด้วยใน resume ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราถนัด skill ไหนบ้างค่ะสำหรับทริคที่ สาม นะคะ ให้น้องๆเนี่ยเตรียมตัวไปสัมภาษณ์งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการซักซ้อมตอบคำถามสัมภาษณ์งาน การเตรียมตัวด้าน Technical Skill เพราะหลายๆบริษัทนะคะจะมี test หรือว่า assignment ให้เราทำค่ะ หรือว่าน้องๆอาจจะไปเจอตอนสัมภาษณ์เลยที่เรียกว่า Live Coding ค่ะ เพื่อทดสอบ Technical Skill Programming ของเรา ถ้าเราเตรียมตัวไปก่อนนะคะ ก็จะสามารถช่วยลดความประหม่าหรือตื่นเต้นขณะที่เราสัมภาษณ์ได้ค่ะสำหรับทริคที่ สี่ นะคะ อันนี้เนี่ยคิดว่าสำคัญเหมือนกัน ก็คือควรเตรียมตัวไปค่ะว่าเราสัมภาษณ์บริษัทไหน ตำแหน่งงานไหนนะคะ แล้วก็ไปศึกษาข้อมูลมาเลย เพราะหลายๆที่อะค่ะอาจจะมีการถามด้วยเหมือนกันว่าทำไมถึงสนใจมาสมัครงานกับเรา หรือทำไมสนใจในตำแหน่งงานนี้นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าน้องๆสามารถตอบคำถามได้ค่ะ จะทำให้แสดงให้เห็นด้วยว่าเราสนใจที่จะร่วมงานกับบริษัทเขา แล้วก็มีการเตรียมตัวทำการบ้านมาเป็นอย่างดีค่ะค่ะสำหรับทริคที่ ห้า นะคะ ที่อยากแนะนำอันนี้ก็คิดว่าสำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ เพราะว่าช่วงท้ายของการสัมภาษณ์นะคะ หลายๆบริษัทจะเปิดโอกาสค่ะ ให้เราถามคำถามเขากลับ แนะนำว่าให้ถามคำถามเกี่ยวกับตัวเนื้องานที่อยากทราบ แล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับบริษัทเพิ่มเติมว่าเราอยากรู้อะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ แนะนำว่าควรมีคำถามถามไปด้วยจะดีกว่าค่ะ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสนใจที่จะร่วมงานกับบริษัทเขา แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นของเราด้วยค่ะ